ของการส่งงาน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง RBB Official อีกแล้วนะคะ
ส่งงานจำได้ไหมไอ้ ความต้องการของผู้ซื้อผู้ขายนะ
วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำคำศัพท์นะคะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะที่อยู่ในชีวิตประจำวันค่ะถ้าอย่างนั้นก็ไปเริ่มคำแรกกันเลย
อ่านะฮะแล้วก็กาวครูจำได้ไหมครับนั่นแหละคิดไปยี่สิบคะแนนจริงเลยนะครับ
คำแรกนะคะก็คือคำว่า
นะฮะให้ทำดีๆคะแนนอะไรครับ
ฉวนกาวค่ะ กาวนะคะแปลว่าลิปสติกค่ะ
เป็นคะแนนสอบนะเป็นเป็นคะแนนสอบที่เราจะสอบ
คำที่สองนะคะ
เอาโอเค
คือคำว่า
เปิดไปหน้าห้าสิบห้า
ชื่อจือค่ะแปลว่าหวีค่ะหวีผมโชว์หน่อย
คุยอะไรกันเฮ้ถามคนอ่ะ
คำว่า เยี่ยงฉีค่ะเยี่ยงฉีนะคะแปลว่า
กราฟเส้นคืออะไรครับ
ค่ะ
กราฟเส้นคืออ่าบอกอะไรบ้าง
หอมไหมคะ หอมอยู่นะ ต่อไปนะคะคือคำที่สี่ค่ะคำที่สี่นะคะคือคำว่า
ต้องจำไว้ให้ได้นะฮะแล้วก็ การเขียนโปรแกรมจำได้เราได้เขียนโปรแกรมใช่ไหม
เฉียนเป้าค่ะเฉียนเป้านะคะแปลว่ากระเป๋า
เราได้เขียนโปรแกรมเกี่ยวกับภาษา R ขึ้นมานะฮะจำโค้ดให้ได้โค้ดภาษา
มีตังค์หรือเปล่านะ
R มีสองคะแนน
โบเบค่ะ คำที่ห้านะคะคำว่าเอ๋อจี
ก็ แต่ก็อยากให้พวกเราได้
เอ๋อจีนะคะแปลว่า
รู้ว่าเวลาเรามันเร่งและแต่จะเสร็จจริงๆเทอมนี้นะฮะครูได้หลายท่านสอนไม่ทันแล้วก็ครูก็จะตั้งใจว่าก่อนพวกเราจะเรียนเสร็จครูจะตั้งใจ
หูฟังค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นคลิปโซโล่ของเรานะคะก็ได้
ก็จะ present
จบไปแล้วหวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะที่ช่อง
ก็คือ ก็ตั้งใจจะให้ present นะแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำแล้วแหละเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ
RBB Official แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆนะคะใน
มันจะมันเด้งเข้ามาแล้วสำหรับเรื่องนี้แล้ว
ใน RBB Official ด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีจะมีเสร็จหรือเปล่า
มันก็มีคนเสริม
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์
อะไรอะไร
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อะไรอะไร
Memory lane isn't that too far away from.